เปิดตัวแล้วที่ยุโรป moto g52 สมาร์ทโฟนรุ่นกลาง ให้จอ AMOLED 90Hz แบตอึด มีชาร์จไวในราคาไม่ถึงหมื่น ล่าสุดทาง Motorola ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น moto g52 ในทวีปยุโรป ที่เน้นความสามารถรอบด้าน ในราคาย่อมเยา โดยมีราคาไม่ถึง 10,000 บาทเท่านั้นครับ โดย moto g52 เป็นสมาร์ทโฟนระดับกลาง ที่ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 680 มีหน้าจอ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus มีค่า refresh rate 90 Hz มีแรมให้เลือก4 GB กับ6 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB สามารถเพิ่มความจำแบบ microSD ได้สูงสุด1 TB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีลำโพงสเตอริโอ มีคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่น IP52 มีเลือกมา2สีคือ Charcoal Grey และ Porcelain White ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 30 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน moto g52 จะวางจำหน่ายที่ยุโรป ปลายเดือนนี้ในราคา 250 ยูโร หรือประมาณ 9,150 บาทครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ